ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมรายการของเราเราสามคนและก็ทีมงานทั้งหมดสัญญาจะนำแต่สิ่งดีมาให้ท่าน ความอร่อยนี้มั่นใจได้เลย
ครับ
และก็คุณภาพด้วย
ครับ
และเพียงอีกไม่กี่วันแล้วสำหรับพี่น้องชาวพระรามสองของเรา
ใช่ครับ
ครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพบุกเซ็นทรัลพระราม2นะครับลานกิจกรรมชั้น1นะครับตั้งแต่วันที่ 25 นะครับจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับ
อย่าพลาด
ใช่ครับเราจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมารวมกันไว้ที่นั่นแล้วก็เอามาปรุงสดๆแล้วก็เอาไป ไว้จำหน่ายในเซ็นทรัลพระราม2เลยครับ
คือมีของดีใหม่ๆเยอะแยะมากมายแต่ละปีเราไปที่เดิมนะคุณผู้ชมแต่ของนั้นไม่เหมือนเดิม
ครับ ใช่ ครับ
บอกเลยว่าอะไรที่อร่อยเรายังดำรงรักษาไว้
โอ้โห
แล้วเอาของใหม่ๆเนี่ยมาตลอด
ถูก
จริงๆ
แต่ไม่ว่าจะของใหม่ของเก่าต้อง
อร่อย
อร่อยสำคัญ
อร่อย
ใช่ครับ
มากๆวันนี้ก็มีเรื่องราวที่เป็นความรู้ดีๆมามอบกันนะจริงๆแล้วเป็นเรื่องเรียกว่าเรื่องน่ารู้ก็ได้
ใกล้ตัวด้วยนะ
สำหรับคนแก่ๆผมว่ารู้สำหรับคนหนุ่มๆสาวๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วรู้จักมันนะแต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงเรื่องราวของเส้นขนมจีน
ไม่รู้แล้วครับ คือเส้นขนมจีนเนี่ยคุณผู้ชมครับเขามีทั้งแบบเป็นแบบเส้นสดแล้วก็เส้นหมักนะครับขนมจีนเส้นสดเนี่ยเขาจะทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะครับบางสูตรเนี่ยเขาก็อาจจะผสมแป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งถั่วเขียวลงไปด้วยครับตัวเส้นเนี่ยจะมีสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมของแป้งเส้นจะเหนียวไม่มากนะครับเส้นจะบูดง่ายถ้าคุณเก็บนาน
ใช่
มีการประยุกต์นะครับนำขนมจีนแบบเส้นสดเนี่ยมาอบแห้งเพื่อให้เก็บไว้บริโภคได้นานขึ้นครับ การเลือกซื้อขนมจีนแบบเส้นสดเนี่ยนะครับควรเลือกที่ทำใหม่ๆเส้นจับวางเรียงตัวกันอย่างสวยงามเป็นระเบียบนะครับเส้นขนมจีนเนี่ยดูแล้วไม่ขาดจากกันนะครับดมดูไม่มีกลิ่นเหม็นแป้งไม่มีเมือกขนมจีนแป้งสดเนี่ยนะครับจะเก็บได้นานเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเนี่ยควรนำมานึ่งก่อนกินนะครับ
เก็บได้ไม่นานครับ
เก็บได้ไม่นานครับผมขอโทษครับ
ไม่ใช่เก็บได้นานนะขนมจีนเส้นสดนี่จริงๆเวลาทำก็พูดง่ายๆทำเช้าขายวันนั้นแล้วจบ
ไม่นาน ใช่
ใช่ครับ
ไม่มีเกินเพราะว่า มันเสียง่ายมากๆแต่
ใช่ครับมันเก็บได้ไม่นาน
ทำไมเขาทำอ่ะถ้าเกิดมันเสียง่ายมันอร่อย
มันอร่อยครับทีนี้มาอีกแบบหนึ่งครับเป็นขนมจีนเส้นหมักอันนี้ทำจากเมล็ดข้าวที่ผ่านการหมักจนครบเวลานะครับ
อร่อย
ครับ
ตัวเส้นเนี่ยเขาจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีสีที่หม่นเก็บได้นานครับไม่บูดเสียง่ายตัวเมล็ดข้าวที่นำมาหมักเนี่ยต้องเลือกเป็นพวกข้าวแข็งหรือข้าวที่เรียกว่าข้าวหนัก
ใช่
เช่นข้าวเล็บมือนางข้าวปิ่นแก้วข้าวพลวง ถ้าข้าวยิ่งแข็งจะยิ่งดีเลยครับเวลาทำขนมจีนแล้วเนี่ยจะทำให้ได้เส้นขนมจีนที่เหนียวเป็นพิเศษเลยครับ
และทำไมเขาถึงเอาข้าวอย่างนั้นมาทำกันล่ะครับก็ข้าวอย่างนั้นมันหุงไม่อร่อยไงครับ
ใช่ครับ
มันเป็นข้าวซึ่งมันใช้ได้ไหมมีประโยชน์มีทุกอย่างแต่มันหุงมันจะมาสู้อร่อยเท่ากับข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะมันแข็งกว่าเอามาทำขนมจีนดี
ไม่ได้ ใช่ครับก็เลยมาทำเป็นเส้นขนมจีนนะวิธีเก็บนะครับเส้นขนมจีนเนี่ยในวิธีเก็บเราก็ทำตัวอย่างไว้ให้นะครับถ้าต้องการเก็บเส้นขนมจีนที่กินเหลือไว้กินต่อในวันเดียวกันนะให้นำผ้าขาวบางมาคลุมขนมจีนเอาไว้ครับ
อันนี้หมายถึงเส้นหมักนะอันนี้หมายถึงเส้นหมักนะฮะ
วันเดียวกัน ครับ
สดไม่ต้องมาพูดนะฮะไม่ต้องไปคิดเก็บนะครับครับนี่อย่างนี้ใช่ไหมเอามาปิด
ครับ คือพอเอาผ้าขาวบางมาคลุมขนมจีนเอาไว้อย่าให้โดนอากาศนะครับเพราะมันจะทำให้เส้นเนี่ยมันแห้งแล้วก็แข็งครับ
แข็ง
ใช่
แล้วก็จากนั้นเนี่ยนำไปวางในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 25-37 องศาเนี่ยและก่อนกินคุณควรนำมาอุ่นก่อนและไม่ควรเก็บไว้ในที่เย็นหรือว่าที่อุณหภูมิแบบว่าน้อยกว่า 20 องศาเพราะจะทำให้เส้นขนมจีนเนี่ยแฉะ เหมือนไม่สุกแล้วมันก็จะขาดง่ายครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความนิยมที่จะเอาขนมจีนเส้นหมัก
ใช่ครับ
ไปแช่ตู้เย็นครับ
ครับส่วนใหญ่ก็กินเสร็จแล้วก็ต้องจบให้เลยให้ได้เลยนะครับทีนี้วิธีเก็บขนมจีนโดยแช่ช่องฟรีซครับ
ครับ นี่อันนี้ฟรีซนะอันนี้ฟรีซนะไม่ใช่ตู้เย็นนะฮะโอเค
นำเส้นขนมจีนแบ่งใส่ถุงร้อนครับถุงซิปล็อกหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดครับ คุณกะปริมาณให้พอกินในแต่ละมื้อนะครับจากนั้นเนี่ยก็นำไปอยู่ในช่องแช่แข็งเลยนะครับจะสามารถเก็บได้นานเป็นเดือนแต่ถ้าช่องธรรมดาคุณควรกินให้หมดครับ
ครับ
ภายในแบบ 2-3 วันนะครับและก่อนกินเนี่ยเน้นเสมอเลยให้นำไปอุ่นในไมโครเวฟเนี่ยประมาณสัก 1-2 นาทีหรือนำเส้นไปต้มในน้ำเดือดจนเส้นมันนุ่มตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำครับ
อันนี้จะเก็บได้นานถึง
เก็บได้นานถึงแบบ
เป็นเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือน
เป็นเดือน
เป็นเดือน
ถ้าช่องแช่แข็งนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมเคยเก็บได้ถึง8 ปี
เอามากินเป็นยังไงครับ
โอ้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้มาดูการให้พลังงานขนมจีน100 กรัมเขาจะให้พลังงานอยู่ประมาณ80 กิโลแคลอรี่นะครับเพราะว่าแป้งที่นำมาทำเนี่ยมันต้องหมักต้องแช่น้ำไว้ก่อนเส้นจึงมีองค์ประกอบของน้ำมากและให้พลังงานต่ำกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้เอามาฝากกัน
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นท่านก็มีความรู้แล้วว่าเรื่องเส้นขนมจีนเป็นไงเอาง่ายๆก่อนเลยถ้าเขาบอกขนมจีนเส้นขนมจีนสดนะกินได้เลยเพราะว่ามันอร่อย
ใช่
ใช่ครับ
แต่วันเดียว
วันเดียว
แต่ถ้าหมักก็เก็บอย่างที่พูดเก็บอย่างที่บอกกัน
ก็เก็บไว้
แต่ว่าบอกตรงว่าขนมจีนเนี่ยเป็นอะไรที่หลอกลวง
ใช่ครับ ทำไมอ่ะ
น้องหนูอะทำส่งออกแล้วก็ไปติดต่อสินค้าที่ประเทศจีน
อ๋อ
หนูบอกเฮ้ยฝากซื้อขนมจีนหน่อยมันหาไม่เจอ
โหระดับอาจารย์
เล่นซะเงียบกริบเลยเล่นซะเงียบกริบเลย
โหนี่ถ้าโยนเหรียญลงพื้นเนี่ยเสียงดังเลยอ่ะโหดูเขิน
ใช่ ใช่ไหม
อ่ะทำไมเขาเรียกขนมจีนอ่ะ
ด้วย
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่าลืมนะครับอีกไม่กี่วันแล้วครัวคุณต๋อย
โอ้ตายละ
ยกทัพครับบุกเซ็นทรัลพระราม
ยกทัพบุกที่ไหน
2ครับ
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับ
จัดตรงไหนอ่ะ
จัดอยู่ที่ลานกิจกรรมชั้น 1เลยนะครับผู้ชมครับ
อาหารเป็นไงอ่ะ
โอ้ข้าวหวานทุกอย่างมาครบหมดเลยแล้วก็ครัวคุณต๋อย selected ด้วยครับ
รู้เรื่องบ้างไหม
ก็เนี่ยบอกเลยว่า พี่ชายคนไปประเทศอินเดียแล้วฝากซื้อกล้วยแขกไม่มีวะละ
โอ้พักเถอะ พักสักครู่เดียวครับ ไส้อั่วตับครับ
มันเกินไส้อั่วไปอีกเบอร์หนึ่งเลยมันเป็นอีก feel นึงโอ้โหอร่อยมาก
คนชอบกินตับนะได้รสชาติแบบเข้ากับสมุนไพร
ลำแต๊แต๊เจ้า
ลำแต๊
ครัวคุณต๋อย